เก็บตกอาหารจาก Thanksgiving ค่ะ
มัมกำลัง ทำอาหารสำหรับ
Okay, um.
Thanksgiving
เราเรียกอาหารนี้ว่าแฮมบอลค่ะ
Okay, it was in my hand.
คล้ายๆลูกชิ้นค่ะ เปลือกไข่มีรอยร้าวเลยหลุดออก ดีว่าไข่ข้างในไม่หล่นแตกออกมาค่ะ ก็จะตีไข่ใส่ลงไปสามฟองค่ะ ในเนื้อบดค่ะ เพื่อจะทำการปั้นแล้วให้ลูกชิ้นมันกอดตัวกันค่ะ ไข่ไม่จำเป็นต้องไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กค่ะ ได้ทุกไซส์ค่ะ
This is graham cracker crumbs. Okay? And if you don't have crumbs, you can take the graham crackers
ก็จะใส่เกล็ดขนมปัง
and you can crush them.
กรอบสาม
Okay?
ถ้วย ค่ะ
You need three cups.
เกล็ดขนมปังกับไข่ก็จะช่วยให้แฮมบอล เอ่อ ติดแน่นอยู่ด้วยกันค่ะ ก็จะใส่นมเข้าไปอีกสองถ้วยค่ะ
Two cups.
จากนั้นก็จะคลุกทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ แล้วก็มาปั้นเป็นคล้ายๆลูกชิ้นค่ะ กลมๆ น้องสาวคนนี้ของคุณชาย นางเป็นคนน่ารักมากค่ะ ใจดี ก็เอาลูกขนาดที่เราต้องการค่ะ ก็ใหญ่หน่อยค่ะ งานนี้แม่ไม่ทำค่ะ เป็นคนคอยบอกให้เราสองคนทำกันค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ก็สนุกสนานค่ะ ทำกันไปก็คุยกันไปหัวเราะกันไปค่ะ จากที่เห็นอาหารของแม่แต่ละครั้ง ดูแล้วก็ไม่ยุ่งยากและก็อร่อยด้วยค่ะ ช่วยกันปั้นไปปั้นมาสุดท้ายก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะฝีมือของเราสองคนค่ะ
Very nice. Okay, now you can throw those things away and we'll wash up that bowl and we'll use that. Okay, we're gonna start the oven.
Three fifty, was it?
three fifty.
ตั้งไมเอ่อตั้งเตาอบ
Okay, we push bake
สามร้อยห้าสิบ องศา หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหก
and start.
น่าจะจำไม่ผิด โอเค
Okay, now
สามร้อย
จากนั้นแม่ก็จะทำน้ำราดไปที่ลูกชิ้นโดยมีน้ำมะเขือเทศสองกระป๋องค่ะ เทลงไปค่ะ ให้หมดสองกระป๋องเลยค่ะ Vinegar mix mom already mix.
Yeah, this is vinegar. This
ใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งต่อสามส่วนของคัพค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูที่ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ
I use
ปกติแม่เขาจะใช้น้ำตาลทรายแดงกับ น้ำส้มสายชูสีออกดำหน่อยค่ะ จากนั้นแม่ก็จะเอาน้ำส้มล้างก้นกระป๋องน้ำมะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ
Ground dried mustard.
โอเค มัสตาร์ดแห้ง แล้วก็น้ำตาล
แม่ก็จะใส่
แดง
ผงมัสตาร์ดแห้งไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
โต๊ะ นี่สูตรของครอบครัวนะคะ
จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงวันนี้มีแค่สองถ้วย
Yes. One.
One อืม
ค่ะ
It's got to be packed, right?
อาหารฝรั่งส่วนมากจะเน้นหวานค่ะ ปกติแกจะใส่สามถ้วยแต่น้ำตาล
Okay, so just put all of it. Yeah.
ทรายแดงมันมันหมดค่ะ
I, yeah, because uh, ooh, that's not gonna, yeah.
แกถามแกว่าอ้าวแม่ใส่น้ำตาลทรายขาวไม่ได้เหรอ แกบอกไม่ได้มันผิดสูตร ก็สรุปได้สองถ้วยกว่าๆนิดๆค่ะ <laughs> จากนั้นก็คนๆให้ทุกอย่างละลายและเข้ากันค่ะ แล้วก็ราดลงที่แฮมบอลค่ะ เข้าเตาอบที่ไฟ สามร้อยห้าสิบ หนึ่งชั่วโมงค่ะ รสชาติก็เหมือนน้ำจิ้มไก่บ้านเราแต่ไม่มีเผ็ดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ